เดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการประกอบ ประกอบเครื่องนะครับแล้วก็ถอดเครื่องไอตัว Frappe นะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง Slurpee นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ใส่ยาง โถนะครับใส่จากข้างล่างสู่ข้างบนนะครับ นี่นะครับ นี้เลยนะครับผมเนี่ยเข้ารอยมันเลยครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ นะครับจากข้างล่างสู่ข้างบนนะครับ นี่โอเคนะครับแล้วก็ตามด้วยใบพัดนะครับ แต่อย่าลืมวัสลีนต้องทาก่อนทุกครั้งนะครับ นี่เลยนะครับวัสลีนให้ทาตรงนี้นะครับเพื่อป้องกันน้ำนะครับซึมไปข้างในกระบอกนะครับ แล้วน้ำจะไปไหล โดนมอเตอร์เกียร์ได้เราต้อง safety ตรงนี้ไว้นะครับ เวลาใส่นะครับมันจะมีนะครับเป็นสี่เหลี่ยมเราต้องใส่ให้ได้ขนาดของมันกับตัวนี้นะครับให้ได้ เข้าล็อกของมันนะครับ นี่แบบนี้นะครับอย่าไม่ต้องดันเป็นสุดนะครับได้แค่นี้นิดเดียวแค่นี้นะครับ จะได้พอดีนะครับ แล้วก็ตามด้วยถูนะครับ ทุกครั้งต้องทาวัสลีนนะครับเวลาถาดเวลาถอดล้าง นะครับแต่จะประกอบใหม่เราต้องทาวัสลีนนะครับ มันจะรักษา ซีลยางแล้วก็อุปกรณ์ได้ดีมากนะครับผม นี่เลยนะครับ เวลาใส่นะครับให้สังเกตนะครับ ดันเข้าไปนะครับเราดันเข้าไป เงี้ยงตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันต้องเข้าล็อกตรงนี้ นี่นะครับให้สังเกต อ่า นี่นะครับ เข้าไปนะครับมันจะเข้าล็อกตรงนี้นะครับ นี่นะครับมันจะเข้าล็อกตรงนี้พอดีนะครับ มันจะลงมาพอดีเป๊ะ เนี่ยเข้าล็อกแล้วนะครับเรียบร้อยโอเคนี่คือ ใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็ตามด้วย วัสลีนนะครับ ทำการหล่อลื่นนะครับมันจะรักษา โอลิงนะครับแล้วก็ทาวัสลีนที่ การกดนะครับ มันจะรักษาได้ดีมากเวลาใส่จะใส่ผิดข้างนะครับ ตรงนี้ต้องไว้อยู่ข้างหน้านะครับอย่าใส่อย่างนี้นะครับต้องใส่อย่างนี้นะครับใส่อย่างนี้ ลงไปนะครับ นี่นะครับแล้วก็ตามด้วย ก้านกดแล้วก็ตัวล็อกนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นี่ก้านกดมันจะล็อกไว้อย่างนี้นะครับ นี่มันจะล็อกไว้อย่างนี้นะครับถ้าหลุดเราก็ใส่ได้เหมือนเดิมนะครับใส่อย่างนี้นะครับ สวมไปอย่างนี้นะครับ นี่มันจะมีรูเราก็ยัดตัวล็อกได้เลยนะครับผม นี่ นะครับผม นี่ล็อกได้เสร็จเวลาเรากดให้ลูกค้าอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ใช้นิ้วโป้บังคับนิดนึงนะครับอย่างนี้ ประคองไว้นะครับอย่างนี้นะครับ นะครับแล้วก็ใส่ถาดนะครับ สวมไปแค่นี้เอง นะครับถอดแค่นี้เอง นะครับวิธีเปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้คือสวิตช์ main นะครับสวิตช์ main นะครับตัวควบคุมไฟเวลาเปิดเครื่องครับ นะครับเครื่องพร้อมทำงานแล้วนะครับตัวนี้คือตัวเปิดคอมเพรสเซอร์ตัวทำความเย็นนะครับมาที่ขีดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือใบพัดหมุนนะครับ ใบพัดจะหมุนแล้วนะครับนะครับ นะครับสมมุติว่า เครื่องเป็น slurpee ดีมากๆแล้วเราจะอ่าอ่าเราจะละลายเกล็ดนะครับให้กดสวิตช์ตัวกลางมาที่เลขศูนย์นะครับ นะครับหรือเวลาจะเลิกงานประมาณชั่วโมงหนึ่งเราต้องการจะเก็บเก็บงานเก็บเครื่อง ล้างนะครับแล้วก็ปิดมาที่เลขศูนย์นะครับสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ แต่ใบพัดก็เปิดไว้ปกติเหมือนเดิมก็จ่ายได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับผมแล้วก็ใส่ถ่านใส่ฝาปิดนะครับ อย่างนี้นะครับ นี้วิธีการ เปิดเครื่องปิดเครื่องเวลาปิดเครื่องทุกครั้งก็ต้องปิด จากข้างล่าง นะครับแล้วก็ถอดนะครับ ถอดตามปกติ นี่นะครับจับยกนิดนึงจับยกนิดนึงนะครับนี่จับยกนิดนึงแล้วก็ถอดได้เลยนะครับเวลาตั้งวางอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถอดได้เลยนะครับ นะครับ ถอดได้เลยนะครับ แล้วอ่าตัวนี้ก็ถอดออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ใช้ผ้ามันมาเช็ดเอานะครับผมตัวนี้โอเคนะครับวิธีการประกอบเมื่อกี้นะครับนี่คือวิธีการถอดส่วนวิธีการถอดตัวนี้ก็เหมือนเดิม นี่นะครับถอดตัวนี้ออก นะครับถอดตัวนี้ออก ก็ ดันขึ้นนะครับ ดันขึ้น นี่ดันจากตัวนี้ออก นะครับโอเคนะครับวิธีการประกอบเครื่อง Frappe Slush Machine นะครับเท่านี้ครับผม